ไหนวะ
สวัสดีครับน้าหนุ่ม ไปถ่ายรูปก่อน
มูปลาเต็มเลย
นี่ครับบรรยากาศ
มีวัวด้วยมีวัวด้วย
บรรยากาศ บรรยากาศท้องทุ่งนา โอ้วัวเยอะเลย วัวเยอะเลย เอาละครับ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งใกล้จะถึงที่ ทุ่งนาที่สวยๆแล้ว บรรยากาศดีมากเลยครับสดชื่น
ทุ่งไหนทุ่งนี้เหรอ
ทุ่งโน้นทุ่ง
ทุ่ง
จอดตรงกระจกอะ จอดตรงกระจกตรงนั้นนะสามแยกอะจอดจอดเนี่ย สามแยกที่มีกระจกนะ แล้วเราจะเดินข้ามไปยังไงอะ นู่นนู่นนู่นไปอีกไปอีกไปอีกตรงนู้นที่มีคะนานะ โอ้ยโอ้โหนี่นี่นี่ที่มีทางเดินเข้าไปไปอีกนะทางเดินครับ ทางเดินเข้าไปหยุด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 จอดตรงจอดรถบนทางเดิน หยุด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  จอดรถลงมาแล้วครับตอนนี้คุณนายจิ๊บ
ไปเดินดิ ก็เดินเข้าไปในทุ่งดิ
ไป เออ
พี่วีก็เข้าไปดิ ไปทุ่งนาเนี่ย
บรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียว
เขียว
เรากำลังเดินเข้าไป อากาศดีมากเลยครับ
มีน้ำ มีน้ำไหลด้วย
สดชื่น ตรงนี้มีน้ำคลองด้วยเนี่ยเนี่ยน้ำคลองดูสิมีปลาเปล่าอุ้ย โอ้ย มีปลาด้วยครับ ตรงนู้นจะมีบ้าน ซึ่งเจ้าของบ้านจะชื่อเอ้ย เฮ้ยลูกอะไรวะเนี่ย
มะเขือ
โอ้มะเขืออะไรวะลูกใหญ่ๆวะโอ้โห
มะเขือเขาตัดทิ้งแล้ว
เลย
เดี๋ยวเขาหามาขโมย
โอ้โห นั่นมะเขือเพียบเลยฮะต้นมะเขือเหลืองๆนั้นนั่นใหญ่ๆโอ้โหดูดิ โอ้โหลูกใหญ่อะอยู่ใต้โคนต้นน่ะ โอ้โห
มาถ่ายทุ่งนานี่
เออ ไม่รู้อะเราก็ถ่ายมะเขือด้วยเขาตัดทิ้งเหรอเนี่ยเขาตัดทิ้งเพราะอะไรเนี่ย
มันแก่
อ๋อมันแก่เหรอโอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนา สีเขียวโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้โหใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้โหเทียบกันหน้าดูสิไหนลองเทียบกันหน้าสิ
เทียบกันแน่
เทียบไหมเทียบกันหน้าดูสิโอ้โหเทียบกันหน้าดิโอ้โห
อืมไป
โอ้โหใหญ่พอๆกันหน้าเลย
ดูทุ่งนาหน่อย รวงข้าวนี่คะกำลังออกรวง
เออนี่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  โอ้โห
ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวง
เออ ดูสินี่โอ้โหนี่ไปทำข้าวเม่านี่ เนี่ย ใช้ได้เลยอ่ะ ไม่ใช่ข้าวเม่าคนอีสานนะครับเอ้ยไม่ใช่ข้าวเม่าคนกรุงเทพนะครับข้าวเม่าคนอีสาน โอ้โห แล้วเรา แล้วเราจะถ่ายยังไงแบบไม่ให้ติดบ้านคนวะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
โอ้โห
พี่วีเข้าไปในทุ่งในทุ่งนาดิฉันจะถือถ่ายให้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทุ่งหญ้าตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไปเหยียบหญ้าข้าวเขานะครับอันนี้เดินอยู่บนคันนา
คันแท
ฮะ
คันแท
ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไร
ภาษาอีสานเรียกอะไร
คันนา
เหรอภาษากลางก็เรียกคันนา
เหรอ อ๋อ โอ้โหสวยมากเลยครับ โอ้โห โอ้โหมองมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ อืม
พี่ยืนอยู่ตรงนั้นฉันถ่ายให้พี่ก็ยืนเอ๊ะ
ดูสิครับ สวยมากเลย อืม เฮ้ยมดกัด
โอ้ย
อุ้ยมดมดกัดมดกัด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไปยืนถ่ายตรงตะกี้มดกัดอ่ะ โอ้ย
มดต่อยอ่ะ
มดกัดขา โอ้ย